The Stockholm lights, the Stockholm lights.
สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาเปิด Club Selection นะครับ มีทั้งหมด สี่ ทีม แต่ว่าจะเปิดแค่ สาม ทีมนะครับ อืม ไม่เปิด แอตมาดริดนะครับ จะเปิดแค่มาดเรอัลมาดริดแล้วก็แมนซิตี้แมนยูไนเต็ดนะครับ เราไปดูกันเลยว่านักเตะแต่ละแพ็คมีใครบ้างนะครับ อย่างแรกไปดูแมนซิตี้แล้วก็ไล่ไปเลยนะครับ ไล่ไป โอ้ไม่ใช่นะแมนยูแมนยูนะครับ จำผิด ไปครับไปดูนักเตะแมนยูว่ามีใครบ้างนะครับ มี ดี เค อาร์ คาวานี่ มาซิยาล วันบิซาก้า วันเดอร์บิก ไบยี่ แล้วก็ใคร เฟร็ด แล้วก็ลูกชอนะครับ ของแมนยู ตัวที่อยากได้ก็มาซิยาล วันบิซาก้า แล้วก็ไบยี่นะ ไปดูกันต่อเลยครับ แพ็กแมนซิตี้ นี่นะครับผมมีเควินเดอร์บรอย กุนาเคโร ราฮิมสเตอร์ลิง เอดิสัน แล้วก็เบนาโดซิลวา สโตน และคายวอลเกอร์ แล้วก็กุนโดกันนะครับ นักเตะแมนยู เบนาโดนะครับ มีอาเกโรนะ แล้วก็ราฮิม แล้วก็เบนาโดนะที่อยากได้นะครับผม ต่อไปไปดูของมาดริดเลยนะครับ นี่เนี่ยครับ มีเบนเซม่า กูตัว รามอส วาราน แล้วก็โทนี่โครส เอเดนฮาซา แล้วก็ปาเวเด้ แล้วก็ลูคัสบาสเกตนะครับ ตัวที่อยากได้เหรอ อืม มีวารานนะ แล้วก็โครส แล้วก็รามอสมั้ง อืม ต่อไปจะดูแพ็คนี้นะครับ มาดูเฉยๆนะครับ ไม่เปิดนะ แพ็คแอตมาดริดเนี่ย มีใครบ้างนะ มีฟิลิเป้ แล้วก็โคเรีย ชาฟิลิปนะครับ โยเรนเต้ เฮอร์โมโซ แล้วก็ใครอีกคนหนึ่งเนาะ คลาสโก้นะครับ ส่วนตัวสองตัวแรกก็ ชาโรบลัก แล้วก็หลุยส์ซัวเรสนะครับ เราก็จะไปเปิดแพ็คของแมนยูนะ ว่าจะได้ใครบ้าง ดูกันนะครับว่าแพ็คแรกเราจะได้ใครนะครับ ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเอง มาเริ่มกันเลยครับ แพ็คแรกตัวแรก ขอตัวดีๆเลยแล้วกันแพ็คแรกนะครับ ไปเลย มา อาจจะแหลกๆนะครับ เปิดตัวแรกขออภัยด้วย เฮ้ย เบอร์ยี่สิบสามโอ้ลูกชอใช่ไหม โอ้โห ลูกชอนะครับ โอเค ถึงจะไม่ตรงตามเป้าหมายก็ถือว่าโอเคครับ ตัวแรก ตัวแรกอย่าไปอะไรมาก เออ ลืมบอกนะครับ เราจะเปิดตัวละแพ็คนะครับ สลับกัน ต่อไปไปเปิดแมนเชสเตอร์ซิตี้นะ แมนซิตี้กันเลย ตัวที่สอง จะเป็นใคร มาดูกันเลยครับ มา โอ้โห เอดิสันครับ โอ้โห โกแล้ว ได้โกบ่อยจังเลยช่วงนี้ ไปครับ เอดิสัน อยากได้ราฮีมนะ จริงๆแล้ว ไปครับ เพิ่งแพ็คละตัวอย่าไปคิดมาก ไปกันต่อที่แพ็คมาดริดเลย ไปครับผม ไปกันเลย มา มา จะเป็นใคร เฮ้ย เบอร์เจ็ดเปล่า โอ้โห เอเดนฮาซานะ ได้เอเดนฮาซาเฉยเลย ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่เก้าสิบนะครับผม ต่อไปเราไปเริ่มเปิดที่แพ็กแมนยูเลยนะครับ เปิดแมนยูแล้วก็ไล่ไปแมนซีแล้วก็เรอัลมาดริด ไปครับ ตัวที่สองของแมนยูไนเต็ดจะเป็นใคร Let's go ไปไป จะเป็นใคร มา ปึ๊บ ใคร เฮ้ย วันบิซาก้า ใช่ไหม โอ้โห วันบิซาก้านะครับ โอ้โห ตัวที่อยากได้มาแล้ว ตัวที่อยากได้ตัวแรกก็มาเลยนะครับ ถึงแม้จะออกในตัวที่สองก็เถอะ แต่ไม่เป็นไร ไปครับ ถือว่า กำลังมาครับเรื่องโชค ไปเปิดแมนซิตี้ต่อเลย ไป ไปไปไป มา เฮ้ย ขวา ใครอ่ะ โอ้ย เบอร์สอง คายวอลเกอร์นะ คายวอลเกอร์ ถือว่าแบ็คมาสองตัวเลยนะครับ แบ็คขวามาสองตัวเลย <laughs> ต่อไปก็ไปดูตัวสุดท้าย ไม่ใช่ตัวสุดท้ายดิ ตัวที่ตัวที่สองของมาดริดนะ ไปเลยครับ ไปเลย ตัวที่สองมาดริดจะเป็นใครไปดูเลยครับผม มา วารานไหม วารานไหมเฮ้ย ขวาเหมือนเดิมอ่ะ คุ้นๆว่ะท่านนี่ โอ้โห เอเดนาซานะครับ ตัวที่สอง โอ้โห ก็ดีใจแหละที่ได้ แต่มันได้ซ้ำมันไม่ดีใจตรงนี้แหละ โอ้โห ไปครับ ไปเปิดแมนยูต่อเลย ไป มาเริ่มกันเลย ไป มาจะเป็นใคร เฮ้ย คุณคุณอีกแล้ว โอ้โห ได้ลูกโชว์อีกแล้วนะครับ โอ้โห ได้ลูกโชว์เฉยเลย ตัวที่สอง โอ้โห เสียดายอะ ไม่ได้มาซียาว หมดแล้วด้วยแพ็คนี้ ไปครับ เหลือสองตัวสุดท้ายนะ อย่างละตัว มาดริดตัว แมนซิตี้ตัว ไปเปิด แมนซิตี้ต่อเลยครับ ไหนขอเข้ามาดูอีกสักรอบสิ ไป มาเริ่มกันเลยดีกว่า มา แมนซิตี้ตัวสุดท้าย ไปดูกันเลย อย่าซ้ำนะ อย่าซ้ำก็พอ โอ้โห ได้คายวอลเกอร์ ตัวซ้ำอีกแล้วนะครับ ได้ซ้ำอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห เบนาโดไม่ออกนะ ราฮิมก็ไม่ออก ได้คายวอลเกอร์สองตัว โอ้โห ยอมเลย มาครับ เปิดมาดริดตัวสุดท้ายไป ไปเลย เสียงครับเสียง ไม่เอาตัวสุดท้าย ไม่เอาตัวเดิมนะ โอ้โห กูตัว ไม่ได้วารานเลย โอ้โห กูตัวมีแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้อยากได้ อยากได้วาราน โอ้โห โอ้ย เก้าสิบสามเหรอ เซงชาง ต่อไปก็จะไปเปิดบล็อกดรอนะ มันจะแบบไปทำฟูลบาซ่า แต่จริงๆมันเต็มแล้วแหละ แต่ว่าแบบไม่มีสำรองนะ <laughs> ก็เลยจะมาเปิดหานักเตะบาซ่าไปทำสำรองนะครับ เปิดกันเลยครับผมมาเปิดกันเลย อุ้ย ลืมดูว่ามีใครบ้าง ไปดูก่อน นักเตะบาซ่านะ โอ้เขามีอยู่หลายตัวอยู่นะ ยังไม่มีปีเก้นะ แล้วก็กริสมันก็ยังไม่มี อยากได้พวกนี้แหละ ไปครับไปดูตัวแรกจะเป็นใคร ไป เกลือหรือเปล่า ซิลเวอร์แน่นอนเลย โอ้โห silver นะครับ นักเตะมาดริดปะเนี่ย ไม่รู้นะครับว่าใคร ไหน โอ้ไม่น่าใช่นะ ไม่น่าใช่นักเตะมาดริด เซบีย่ามั้ง ไปต่อเลย ไปไปไป โอ้โห silver อีกแล้วครับผม บอลนำไม่ออกเลย ซาติมานิมีน่า ไปครับ ไปกันต่อ จะได้ไม่เสียเวลา ไปเลยไปเลย บอลนำจองไหมเนาะแสนกว่านี่ เฮ้ยดำออกแล้ว ใครอ่ะ เฮ้ย คริสมันครับ โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว มาสักทีนะครับ ไม่มีคริสมันนะ จะเอาไปไว้เป็นสำรอง ไปกันต่อเลยครับผม ไปกันต่อเลย ไปกันต่อเลย เหลือแปดหมื่นละ น่าจะได้อีกสามตัวมั้ง ไป ใคร อังกฤษวะ ไม่ใช่สเปนแล้ว อือหือ เบอร์สอง เสื้อสีแดง ลินเดเลฟป่ะ เออ ลินเดเลฟนะ โอ้โห ลินเดเลฟ อีก ไปกันต่อเลยครับผม ไปไปไป เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไป อีกสักตัวไหม บอลดำอ่ะ สเปน เฮ้ย บอลดำ โอ้เบอร์ห้า บูสเกต โอ้ มีแล้วนะ บูสเกต อยากได้พีเก้มากกว่าไม่มีพีเก้ ไม่เป็นไรครับ ก็ ก็ถือว่าโอเค ได้บอลดำ เฮ้ย อีกแพ็คหนึ่งนะ ไปเลยครับผม แพ็คสุดท้าย ไป จะเป็นใคร silver ไหม เฮ้ย บอลดำไหม ไม่ใช่ silver ไหม โอ้โห เดี๋ยวก็ออกสมพรปากหรอก โอ้โห silver สมพรปากนะ โอ้ย ไปเอาคริสมันใส่ในทีมดีกว่านะครับ แต่แต่เสียดายได้บูสเกตนะก็จริงแต่แบบมีแล้วนะ มีแบบ feature ก็เลยแบบว่า มีแค่ถือว่าได้แค่บอลดำแค่ตัวเดียวแล้วกัน อืม คริสมันเอาไว้สำรองก่อน ไหนไหนไหนแปดสิบแปดจำได้อยู่นี่ไง เอาไว้สำรอง โอเค นี่ก็ฟูบาซ่าแบบ ส่วนมากมีแต่ดาวรุ่งนะ สำหรับการเปิดไฟวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ขอขอบคุณคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ขออภัยสำหรับเสียงรบกวนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
The Stockholm lights, the Stockholm lights.